ผู้สูงอายุไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ใช่คนพิการจะได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่ สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคลายข้อสงสัยนะครับ ผู้สูงอายุไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ใช่คนพิการจะได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทหรือไม่ แล้วเราจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สำหรับผู้สูงอายุนะครับที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ และไม่ใช่คนพิการนะครับ ท่านยังมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทอยู่นะครับ เพียงแต่นะครับท่านต้องลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ วิธีการลงทะเบียนนะครับ คนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ต้องรอนะครับให้รัฐบาลประกาศเปิดรับลงทะเบียนก่อนนะครับ คาดว่านะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนประมาณเดือนตุลาคมนะครับ ให้ท่านคอยติดตามข่าวสารเอาไว้นะครับ สำหรับคนที่มีสมาร์ทโฟนนะครับ รัฐบาลได้ทำการปิดลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่ออาวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้นะครับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนต้องรอรัฐบาลประกาศอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณเดือนตุลาคมนะครับ ให้ท่านกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Cyber Channel เอาไว้นะครับ เพราะว่าเราจะอัปเดตข่าวสารเรื่องเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทตลอดเวลานะครับ ดังนั้นให้ท่านกดติดตามเอาไว้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมนะครับ เราจะมาอัปเดตนะครับ ให้เพื่อนๆสมาชิกได้รับรู้กันนะครับ สวัสดีครับ